วันนี้ ยังไม่ได้เลยนะ <laughs> ต้องตูดอย่างนี้นะเนี่ยกลมๆอย่างเงี้ยเนื้อเยอะดีโอ้โหกว่า ถุงมือก็มีให้ด้วย ถุงมือมีให้เคาะฝั่งโน้น99นะครับ ยังไม่ได้ดูเนื้อเลยเดี๋ยวดูเนื้อให้เดี๋ยวให้ดู นะ ก็จะ ใกล้บ่ายแล้วพี่น้องเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อ่ะพี่ ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ วัดสมานนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ลงมาพื้นที่เลย ร้านทุเรียน9 บาทนะครับทุเรียน9 บาทเอ๊ะดูในโซเชียล เยอะวันนี้ก็เลยเดินทางมานะวันนี้เห็นแจ้งพิกัดที่ฉะเชิงเทรา2พื้นที่โอ้เสียงจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่ามีการจับรางวัลกัน เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อันนี้139ครับสองกองนี้139ครับ ฝั่งนู้นจะเป็น99 บาท ใช่ครับ นะครับ ตากล้องมาทางนี้หน่อยตากล้องเดินตามมาเลย เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็น139นะครับ ดู99ฝั่งนู้นครับแม่ครับ99ฝั่งนู้นอาจจะช่วย ขายเลยนะครับนี่ทรงนี้จะเป็น139 บาทนะครับทรงนี้เป็น139เหมือนกันหมดครับ139ครับกองนี้แล้วก็ใช่ครับแล้วก็กองฝั่งนี้นะครับ นะครับนี่คือ เลือกเอาเลย <laughs> 139 บาทวันนี้ เดี๋ยวต้องลองถาม ไม้ตรงนู้นนะครับ โอ้ยคนเยอะจริงๆครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินเดินทางมาเพื่อให้ได้เห็นนะครับถึง อยากเห็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆส่งรูปส่งภาพมาให้ดูรวมไปถึงเข้าไปติดตามทางเพจนะครับแล้วก็ได้เห็นเลยว่าบรรยากาศการซื้อขายทุเรียนราคา139ลูกละ9 บาทมันเป็นยังไงนะครับวันนี้เดินทางมาดูลูกละ9 บาทเมื่อเช้าเนี่ยทางร้านบอกว่ามี 1,000 ลูกหมดไปแล้วนะครับเหลือแค่139 บาทแล้วก็ฝั่งนู้น99เดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับตอนนี้พี่น้องเรามุงเลยเยอะเลยนะฝั่งนู้น99 บาทเดี๋ยวตากล้องใจเย็นนะเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ วันนี้พี่น้องนะครับโอ้ยผมเดินทางมาที่วัดสมานนะครับตรงนี้มีบุญได้มานะครับที่วัดเพราะว่ามีงานทุเรียนเนาะก็เลยได้เดินทางมานะครับได้ยินชื่อเสียงมานานไม่ได้เดินทางมาเลยวันนี้มีโอกาสเดินทางมาดูนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราชอบลูกใหญ่ๆเราก็เลือกลูกใหญ่ๆได้นะฮะ เนี่ย ภูใหญ่ๆ139 บาทนะครับเราสามารถเลือกได้เลยเนาะ จัดโปรโมชั่นได้ดีมาก139 บาทนะครับ เข้าถึงได้เนาะแล้ว จะเห็นได้ว่าฝั่งนู้นอ่ะมุงเยอะเลย ตรงนู้น99 บาทนะครับแต่ว่า คนเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าเดี๋ยวไปดูเนื้อตรงนู้นมันมีลูกที่แกะโชว์เนื้ออยู่ เนาะ99 บาทลูกละ9 บาทเรามาไม่ทันตะกล้อง ลูกละ100 โอ้ มา อันนี้99 บาท โลละ99นะครับเดี๋ยวพามาดูลูกตากล้องเราไปไหนเอ่ย ตากล้องถ่ายไปเลยแอดมินจะพากไปด้วยนะครับ ฉะเชิงเทราวัดสมานนะครับนี่ อันนี้คือราคา99 บาทเอ๊ะเมื่อกี้เห็นเจาะเนื้ออยู่ลูกเจาะเนื้อไปไหนเดี๋ยวขอจะให้ดูเนื้อเนาะ นี่ ลูกละ9 บาทหมดไปแล้วเนาะลูกละ9 บาทหมดแล้วเหลือ99ก็ถือว่าเข้ากินได้นะครับในราคานี้เนาะ ตากล้องก็จะ ทำงาน ตามสบายเลยนะครับตากล้องนะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอยากดูบรรยากาศฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับอุ้ยมาที่วัดนี้เอาไปเลยขอให้ คนเยอะมากเลย อุ้ยสวัสดีครับแม่สวัสดีจ้ะอันนี้ซื้อไปไหนคะเนี่ย
ซื้อไปกินลูก
โอ้ยเยอะเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
99
99 บาทโอ้โหนี่
แต่ต้องไป
ได้เยอะเลยนะเนี่ย
เผื่อไว้สุกแต่ได้สุกมา
อ๋อ
2-3 ลูก
ค่อยๆเคาะกินนะแม่นะ <laughs> ขอบคุณนะครับ
แต่ไม่รู้เขารับโอนไหม
โอ้ยรับโอนครับโอนได้ครับแม่ครับผมครับ โอ้ที่นี่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวบ้านออกมาซื้อทุเรียนกันนี่ ตากล้องลองแพนมุมสวยๆให้ดูหน่อยนี่ถ่ายส่องเข้าไปอย่างนี้มุมแล้วเนี่ยให้พี่น้องเราได้ดูนะครับ จะเสียงดังหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับก็ยังไงถ้าเกิดรบกวนยังไงก็ ขออภัยนะครับ คนเยอะมากแล้วก็บรรยากาศคึกคักมากเลย กองนี้ราคากิโลกรัมละนะครับชัดๆบางคลิปออกไปไม่ชัดเจนกิโลกรัมละ139นะครับทั้งกองเลยอ๋อก็เป็นทางเลือกนะครับ วันนี้มี2ที่นะที่วัดสมานแล้วก็หน้าศาลากลางนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยนี่ตากล้องสวยมากเลยเอามาจากไหนครับเนี่ย เอาเฮ้ยนี่ให้ดูนี่เลือกทุเรียนนี่ต้องตูดอย่างนี้นะเนี่ยกลมๆอย่างเงี้ยเนื้อเยอะดีโอ้โหสุดยอดเลยครับสมครับ139 บาทคุ้มเลยนะเนี่ยลูกเนี้ย สวยมากเลยเนี่ยเลือกทุเรียนให้ได้อย่างนี้นะตูดกลมๆภูใหญ่ๆนะเนื้อเยอะดีนะครับ เอาละ
ช่องไหนคะเนี่ย
yutthapong Channel นะครับครับ โอ้โห ยังไม่เห็นเนื้อเลยเมื่อกี้มองไปแวบๆเหมือนเห็นเนื้อแต่ว่ามีคนหยิบไป มา ตากล้องก็ถ่ายไปเลยแอดมินภาค สวัสดีครับ ได้สักลูกยังครับวันนี้ ยังไม่ได้เลยนะ <laughs> มีไม้ไหมฮะไม้เคาะดู ลองเอาไม้เคาะดู เอาให้คุ้มเลยนะครับ <laughs> มาตากล้องถ่ายไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวแอดมินพาดู เอาไหมเอาทุเรียนไหมวันนี้ นะ มีหลายท่านเลยบอกเอามาฝากหน่อยเดี๋ยวดูนะครับตอนนี้ขอถ่ายก่อน เดี๋ยวถามเจ้านี้ก่อนอันนี้เคาะเองเลยใช่ไหมครับสวัสดีครับเคาะเองเลยนะ เคาะ ตบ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 เอาเลยนะ <laughs> โอ้ยตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับเที่ยงกว่าๆถุงมือก็มีให้ด้วย ถุงมือมีให้เคาะ เดี๋ยวดูไม้นะถ้าได้ไม้สักอันนี้จะดีเลย นะถ้าได้ไม้สักอันจะดีเลย อันนี้139 139ฝั่งโน้น99นะครับ ยังไม่ได้ดูเนื้อเลยเดี๋ยวดูเนื้อให้เดี๋ยวให้ดูเนื้อ เอ๊ะตรงนี้มีแกะเนื้อหรือเปล่าเดี๋ยวถามเดี๋ยวไปถาม จะเสียงดังหน่อยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยอย่างนี้น่าจะเป็นไซส์เคเนาะเนี่ย139 บาทเนี่ยลูกนี้จะใหญ่หน่อย โอ้โห นะแอดมินก็ถือไมค์ น่าจะลูกประมาณนี้เนาะนี่ราคา139เนาะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้เคาะให้ได้ฟังเลย ว่าเนื้อประมาณไหน ขอยืมไม้ได้ไหมฮะ เดี๋ยวฟังเสียงก่อนประมาณไหน อ๋อ อันนี้ก็ประมาณ เย็นๆพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ทานแล้ว นะ ก็จะ ค้าๆกันไปฮะ แล้วแต่เลือก วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็ประมาณสัก พรุ่งนี้เย็นเนาะพรุ่งนี้เย็นก็น่าจะทานได้นะครับ อันนี้คืนไม้ครับ ขอบคุณครับนะครับก็จะมาแล้วนะครับที่นี่วัดสมานก็ติดนะครับ ฤดูกาลผลไม้ที่นี่คึกคักเลยนะที่จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้นะครับ เป็นช่วงประมาณใกล้ๆบ่ายแล้วพี่น้องเดินทางเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเดินทางเข้ามาเรื่อยๆวันนี้ไม่ได้ดูเนื้อเลยเดี๋ยวผมจะไปอีกที่หนึ่งนะครับที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะวันนี้เดินทางมาดูที่วัดสมานก่อนพี่น้อง คึกคักมากนะครับ เหมือนที่ผมดู ในเพจเลยนะครับที่มีการ ซื้อทุเรียนราคาลูกละ9 บาท วันนี้ก็มีแต่ว่าหมดแล้วมีแค่1,000 ลูกไม่ทันนะครับ มาไม่ทัน เป็นกำลังใจให้กับทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามานะครับ อากาศร้อนหน่อยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สาธุนะครับที่วัดสมานนะครับ ดีใจมากได้มานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้คลิปนี้ กระจายไปถึงพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ